ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมตอนนี้เอสก็กำลังจุดธูปห้าดอกนะคะไหว้ขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะคะ ค่ะสาธุสาธุสาธุ วันนี้ลูกละออง channel นะคะได้มีโอกาสมาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะเจ้าค่ะ โปรดประทานโชคลาภให้กับลูกและก็ เอฟ ซี ของช่องละออง channel นะคะ ให้มีโชคมีลาภไปด้วยกันก็เมื่อหลายปีที่แล้วนะคะท่านผู้ชมก็เจ้าพ่อเจ้าแม่ก็เคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดนะคะอาจจะไม่ทุกงวดนะคะท่านผู้ชมแต่ก็ เป็นที่โด่งดังของคนทั่วโลกมาแล้วนะคะงวดนี้ก็ขอ ให้เจ้าพ่อเจ้าแม่ประทานโชคลาภให้กับ เอฟ ซี และก็ สมาชิกช่องละออง channel โชคดีไปด้วยกันด้วยเถิดเจ้าค่ะแล้วก็ขอให้ลูกมองเห็นตัวเลขที่ใช่และก็โชคดีไปด้วยกันในงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ
สนามกี่โมงกี่โมงไปในมือตัวอย่างเลย โอ้ยเตรียมตึกโอ้ยกี่กี่ทางที่โอ้ยกี่กี่โมงกี่ฉีดโอ้ยมือเลย เออไอ้ดูเลยเลย
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมหลังจากไหว้ขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาส่องดูเลขไม้พายแม่นๆนะคะ เพราะว่าไม้พายก็เคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าพักหลังแอดก็ไม่ค่อยได้มาทำคลิปนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสมาส่องตัวเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะก็ส่องไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชม ใครมีบุญวาสนาพอก็จะ โชคดีไปด้วยกันในงวดนี้นะคะแอดเชื่อว่าแม่จะให้โชคกับทุกคนนะคะท่านผู้ชม แล้วแต่บุญวาสนานะคะว่าใครจะมองเห็นเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะ เนี่ยนะคะเลขไม้พายอุ้ยทำไมมืดแท้เนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมส่องไปด้วยกันนะคะ ไม้พายเคยให้โชคมาหลายแต่หลายงวดนะคะโอ้โทรศัพท์ทำไมมืดเนาะ นี่นะคะ ใครมองเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะเพราะว่าแอดก็มองไม่เห็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชมแอดก็ยังไม่มีบุญวาสนาพอนะคะ เผื่อว่า ท่านผู้ชมทางบ้านจะมีบุญวาสนาพอแล้วก็มองเห็นตัวเลขที่โชคดีนะคะ นี่นะคะก็ส่องไปด้วยกันนะคะ โอ้
ใครมาเส้นอะไร
คุณคุณตามาดูตัวเลขมาคุณตามา
แต่คนเคยแต่มองไม่เห็นเลย
โอ้คุณตาบอก คุณตาบอกว่ามองไม่เห็นค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม ใครมองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะขยับขึ้นอีกรอบนะคะแล้วก็จะกลับอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้ท่านผู้ชม ส่องด้วยสายตาตัวเองเลยนะคะเพราะว่าฝั่งนี้แอดก็มองไม่เห็นตัวเลขนะคะ เอ๊ะตรงนี้ก็คล้ายๆเลขหกนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะคะ เอ๊ะตรงนี้เหมือน ตรงนี้นี่นะคะตรงนี้เหมือนเลขหกนะคะ ตรงนี้เหมือนเลขหกหกอะไรเนาะ หกสองหรือว่าหกแปดเนาะ หรือว่าหกเจ็ดก็ไม่แน่ใจนะคะท่านผู้ชมแต่ที่ชัดก็เป็นเลขหกนะคะ จะเป็นหกอะไรก็ดูเอานะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ขอชัดๆหน่อยนะเจ้าค่ะเจ้าแม่เพราะว่า ลูกหลานก็ มองไม่ค่อยชัดนะเจ้าค่ะ ขอให้เจ้าแม่เขียนให้ชัดๆเลยเจ้าค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะกลับอีกข้างหนึ่งนะคะ โอ้ยสมัยก่อนนะคะที่แอดมาอยู่ตรง เรือล่มนะคะช่วงนั้นที่ออกห้าหกนะคะ เห็นตรงไม้พายนะคะช่วงนั้นที่พี่กงมองเห็นตรงไม้พายนะคะ เอ๊ะแต่ว่ามันมืดเนาะโอ้ยทำไมมันมืดแท้ ช่วงนั้นออกห้าหกหกห้านะคะตรงไม้พายนะคะ เจ้าแม่ก็ให้แม่นมากนะคะท่านผู้ชม แอดก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างนะคะโทรศัพท์ โอ้ยทำไมมองไม่เห็นเนาะเจ้าแม่ นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม ตรงจุดนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็จะมองเห็นเป็นตัวเลขนะคะ ตรงนี้เหมือนเลขแปดนะคะตรงนี้เหมือนเลขหกนะคะ ตรงนี้ก็คล้ายๆเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แต่ว่าเอ๊ที่ชัดที่ชัดที่สุดก็น่าจะเป็นแปดหกหกแปดนะคะ แปดหกหกแปดตรงไม้พายนะคะท่านผู้ชม แอดก็มองเห็นแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแอดจะเลื่อนลงนะคะ นี่นะคะ ข้างล่างก็ไม่เห็นตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ก็เห็นจุดเดียวนะคะ วันนี้แอดก็มาส่องตรงเฉพาะไม้พายเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ที่แน่ๆนะคะคือแปดหกหกแปดนะคะตรงไม้พายแม่นๆนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะเอ๊ดูไปดูมาก็เหมือนเจ็ดเก้านะคะตรงนี้เป็นเลขเจ็ด เจ็ดเก้าหรือว่าเจ็ดศูนย์ก็ไม่แน่ใจนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขเจ็ดจะเป็น เลข ที่เขาเขียนทึบใหญ่ๆนะคะท่านผู้ชม ถ้าตัวเล็กก็เป็นแปดหกนะคะถ้าตัวใหญ่ก็เป็นเจ็ดเก้านะคะแอดมองเห็นเป็นสองตัวนะคะตรงไม้พายแม่นๆนะคะแปดหกหกแปดและก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะเพราะว่า แอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะแต่แอดเชื่อว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่จะให้โชคกับทุกคนนะคะ ถ้าใครมีบุญวาสนาพอนะคะ ค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอ ให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่ได้รับชมคลิปนี้จงโชคดีกันทุกท่านนะคะค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ